วิธีเลือกไซส์กางเกงในนะคะ กางเกงในไร้ขอบนะคะ ข้อดีของกางเกงในไร้ขอบนะคะ ก็คือไม่เกิดอับชื้นระหว่างวัน ไม่หนามาก แล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะคะ จะไม่เห็นขอบกางเกงในเวลาที่เราใส่พวกสเตย์หรือว่าใส่กางเกงออกกำลังกาย ใส่เลกกิ้งอะไรพวกนี้ แล้วก็เวลาที่เราต้องนั่งนานๆนะคะ ก็จะไม่เกิดรอยกดทับของกางเกงในนะคะ เรื่องของไซส์กางเกงในไร้ขอบนะคะ กางเกงในไร้ขอบก็จะมีไซส์ M L X L สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ ใหญ่สุด ส่วนมากคนก็จะมาถามว่าพี่สะโพกเท่านี้ เอวเท่านี้พี่จะใส่ไซส์อะไรนะคะ คนที่เอวไม่เกิน ยี่สิบเจ็ด นะคะ สะโพกไม่เกิน สามสิบ ใส่ไซส์ M นะคะ เอวไม่เกิน สามสิบเอ็ด สะโพกไม่เกิน สามสิบสี่ นะคะ ใส่ไซส์ L ค่ะ เอวระหว่าง สามสิบห้า นะคะ สะโพกระหว่าง สามสิบแปด นะคะ ตัวนี้ใส่ เอ็กซ์ แอล นะคะ สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ เอวไม่เกิน สี่สิบสาม นิ้ว สะโพกไม่เกิน สี่สิบหก นิ้วนะคะ ตัวนี้ใส่ สอง เอ็กซ์ แอล ได้เลย แต่ละไซส์นะคะ บวกลบ หนึ่งถึงสอง นิ้วนะคะ